สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ deck ในการเล่น Royal Tournament ในรอบนี้นะครับผม โดย deck ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้มีทั้งหมด 3 deck นะครับ deck แรกจะเป็น deck RG Phoenix Lumberjack นะครับผม ถ้าใครไม่มี Phoenix สามารถใช้ Hunter แทนได้นะครับ หรือถ้าหากใครไม่มี Lumberjack ก็สามารถใช้ Royal Ghost แทนได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเกมที่ผมจะเล่นให้ดูวันนี้นะครับแต่ผมจะใช้ deck แรกที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับผม ในเกมจะเป็นยังไงนั้นก็รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ แล้วก็เริ่มเกมแรกนะครับผม
Let's go.
เขาลง Princess มาผมก็ Fireball ไปก่อนนะ เพราะการ์ดบนมือผมไม่มีอะไรที่จะ run circle ไปก่อน แล้วเขาก็ปล่อยพ่อมดลงมานะ ผมก็ปล่อย Phoenix ด้านหลัง จากนั้นเราก็รอดูนะว่าเขาลงการอะไร เขาลง Mega Knight ผมก็ใช้ Lumberjack ตอนก่อนที่ Mega Knight จะไม่กระโดดนะ แล้วผมก็ใช้ Fisherman ช่วยดึง แล้วเขาก็ลง Executioner ลงมาต่อนะ ผมก็ใช้ล็อกไป นี่ผม E-Service ช้าไปนิดนึงนะ ก็เลยโดน damage ตอนแรกไป แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เราก็รอน้ำเราเต็มก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยรอที่จะลงการ์ด ผมก็ปล่อยกอบลินไปนะ จากนั้นเราก็รอดูว่าเขาลงการ์ดอะไร เขาใช้ Electro Giant มานะ ผมก็ใช้ Lumberjack ด้านหลัง แล้วก็ใช้ Fisherman ตรงจุดนี้เพื่อที่ว่าเราจะสามารถดึง Electro Giant เพื่อมาฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ถือว่าจะเป็น trick เล็กน้อยนะครับผม แล้วเราก็ใช้ล็อกใส่ Firecracker ไป แล้วเราก็ใช้ Phoenix กันพอหมดนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ปล่อย Princess ลงมา แล้วก็รอนะ ยังไม่ต้องรีบเล่นก่อน เขาก็ปล่อยบอลลูนมานะ ผมก็ใช้ RG ไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ใช้กอบลินเพื่อที่เราจะได้ฆ่า Princess นะ แล้วผมก็ใช้ Fireball ใส่บอลลูนไป เพื่อที่ว่าเราจะได้ save damage แล้วเขาก็ปล่อย Executioner มากัน RG แล้วนะ แต่ว่า damage ฝั่งขวาเราทำได้ค่อนข้างเยอะ เหลืออีกแค่ 273 ในช่วงตอนนี้เราก็สามารถเล่นป้องกันแล้วเรารอ Fireball กับล็อกเพื่อที่ว่าเราจะจบเกมได้เหมือนกัน แต่ว่าผมเลือกที่จะใช้ RG ฝั่งหนึ่งเพื่อที่ว่า เราจะให้เขาลงการ์ดเพื่อมากันอีกฝั่งหนึ่ง แทนที่เขาจะมาบุกฝั่งขวาเพื่อที่ว่าแบบเขาจะได้มีการ์ดมา support RG นะ แล้วเขาก็ลง Mega Knight มา ผมก็ใช้ Phoenix กับ Lumberjack ไปตัดหลังเขานะ แล้วเราก็ใช้ Electro Spirit มาตรงกลางเพื่อดึง Mega Knight มาเปิด King แล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่ง แล้วผมก็ใช้ Fireball ไปที่บอลลูน ตอนนี้เราก็รอ save ได้นะ เรารอกัน ว่าเขาปล่อย Electro Giant มาค่อนข้าง ไว แล้วก็ต้องกันก่อนนะ แล้วเขาก็ freeze ไป เขาก็เหมือนพยายามที่จะบุกฝั่งซ้ายเราเรื่อยๆนะ ผมก็เลยตัดสินใจปล่อย RG ไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่ว่า เราจะได้จบเกม แล้วเขาก็ไม่มีการ์ดกันด้วย แล้วก็จบไปครับสำหรับ deck แรกที่ผมแนะนำในการไต่ มาต่อที่ deck ที่2นะครับ ก็คือ deck Electro Giant Golden Knight นะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่า deck RG อาจจะไม่ใช่สไตล์ที่เราถนัด แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Electro Giant หรือ deck ที่2นี้ได้เหมือนกันครับ มาเริ่มเกมที่2นะ เราก็ไม่ต้องรีบลงการนะ เรารอให้น้ำเต็มก่อนแล้วเราก็ ค่อยรอดูว่าเขาจะปล่อยการ์ดก่อนหรือเปล่า อันนี้เขาไม่ปล่อยนะ ผมก็เลยวาง Bomber ไปก่อน หลังจากนั้นเขาก็ปล่อย Firecracker เราก็ใช้ Golden Knight ด้านหลังนะ เพื่อเราจะได้ดึงรอเวลาน้ำเรากลับมาก่อน เขาปล่อย Night Witch ผมก็วาง Electro Giant ดักไปด้านหน้านะ แล้วเขาก็ปล่อย Mini P.E.K.K.A มานะ เป็นการ์ดที่แก้ทาง deck เรา ผมก็ใช้ Barbarian Barrel ตัด Firecracker เข้าไปนะ แล้วเขาก็ ปล่อย Golem นะ ก็คือพอเขาปล่อย Golem มาแล้วเราต้อง รอ ป้องกันก่อน ผมก็ปล่อย Phoenix ไปนะ ปล่อย Phoenix ไปหลังสุดพยายามที่จะให้น้ำเรากลับมาครบก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยๆวางการ์ดกันก่อน ผมก็วาง Bomber ไปแล้วก็ Cannon นะ หลังจากนั้นผมก็จะวาง Electro Giant ดักตรง Mega Minion เพื่อที่ว่า Phoenix ของเราจะได้ คืนชีพนะ หลังจากนั้นเขาก็ปล่อย Firecracker มา ผมก็ใช้ Tornado มาเพื่อที่ว่าจะให้ Electro Giant ช็อตแล้วก็ใช้ Barbarian Barrel กัน Golem ที่เรา โดน damage มานะ แล้วเราก็วาง Bomber เพื่อที่จะดึง Mini P.E.K.K.A ของเขามานะ จะสังเกตได้ว่าป้อมฝั่งขวาของเขาเหลือแค่ 125 นะ คือเลือดป้อมเหลือค่อนข้างน้อยแล้ว ผมจะไม่บุกฝั่งขวาแล้วนะ ผมจะมาบุกฝั่งซ้ายแทน เพราะว่าฝั่งขวาเราสามารถ Lightning ตอนใกล้จบเวลา อีก 56 วิก็ได้ ผมก็เลยปล่อย Golden Knight ไปทางซ้ายนะ แล้วก็ปล่อย Electro Giant ไป ด้านหน้าตามขึ้นไป แล้วเขาก็ปล่อย Golem ตัดมาด้านหน้านะ ผมก็วาง Phoenix ตามหลังมานะ เขาปล่อยกอบลินมา ผมก็ใช้ Barbarian Barrel ไปนะ ผมก็รอ Lightning Mini P.E.K.K.A ที่เขาจะลงมา พอเขาลง Mini P.E.K.K.A มาเราก็ Lightning ได้เลยนะ เพราะว่าเราวางละ ส่วน Golden Knight กับ Phoenix ของเราด้านหลังก็สามารถจัดการ Golem ได้นะ อันนี้เขา Lightning มาเพื่อที่ว่าเขาอยากได้ป้อมทางขวา แต่ว่า Lightning ไม่แตก ผมก็เลยวาง Electro Giant ดักไปตรงกลางเลย แล้วก็ใช้ Barbarian Barrel เพื่อที่ว่าเราจะสามารถ ปิดเกม 3 มงกุฎได้ในเกมนี้นะ แล้วเขาก็ Arrow มานะ แต่ว่าเราได้ 3 มงกุฎ เกมนี้ก็ชนะไปครับสำหรับ deck E-Giant Golden Knight นะครับผม ส่วน deck ที่ 3 จะเป็น deck RG เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น RG Skeleton King นะ ก็มารับชมวิธีการเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ ต้นเกมแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ คือเรารอนับเต็มก่อนแล้วเขาก็ ปล่อย Miner มาแล้วก็ใช้ Zappy กันนะ หลังจากนั้นเขาใช้ ยาพิษมาเราก็ รอนะ ผมว่าใช้ล็อกไปเพื่อที่ว่าเราจะได้วนการ์ดขึ้นมาได้ไวขึ้น เขาใช้ Wall Breaker กับล็อกมานะ ผมก็ใช้ Mother Witch ใบเดียวก็แก้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็รอดูว่าเขาจะลงการ์ดอะไรนะครับ นี่ผม คิดว่ายังไงเขาลงการ์ดฝั่งขวาแล้วผมเลยวาง Skeleton King รอไปก่อนนะ แล้วก็วาง Tombstone ไป เขาใช้ Miner กับ Poison มาเลยนะ ถือว่าค่อนข้าง aggressive มาก หลังจากนั้นผมก็รอเตรียมที่จะ ปล่อย RG สวนเขานะ เขาก็ ใช้ Bomb Tower ขึ้นมา นี่ผมจะกด 2 นะครับแต่ว่าไม่ทันนะ ไม่ทัน เหมือนมัน delay ไปแล้วก็ไม่ได้น้ำคืนแล้ว ทำให้ตอนนี้เราเสียเปรียบ เลือด tower ของเขาประมาณ 400 นะ เราก็ต้องรอป้องกันก่อน เขาปล่อย Miner กับ Wall Breaker มานะ เราก็ใช้ Fisherman กัน Miner แล้วก็เอา Tombstone กัน Wall Breaker นะ แล้วเราก็รอน้ำเต็มค่อยเล่นเหมือนเดิม เขาก็ปล่อยธนูลงมานะ ตอนแรกผมจะรอใช้ Mother Witch แต่ว่าตายไปแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Zappy แทนนะ แล้วผมก็ปล่อย Skeleton King ด้านหลัง นี่เขาวางกอบลินมาเราจะใช้ Mother Witch ไปกันกอบลินเขานะ แล้วเขาก็ใช้ล็อกมา ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะบุก2ทางก็คือ ฝั่งซ้ายก็จะใช้ RG นะ แล้วผมก็ใช้ Fisherman รอไว้ เพราะคิดว่าเขาอาจจะเอาการ์ดลงมากัน เราก็ได้ damage ฝั่งซ้ายไปนิดนึงนะ เราก็รอก่อน เขาก็ปล่อย Miner มา แล้วก็ใช้ Zappy กัน เขาก็ปล่อยธนูมาตรงกลางกับ Poison Zappy เราไปนะ เขาวาง Wall Breaker มา แล้ว Wall Breaker อันนี้เขาวางดีนะ เพราะว่า Tombstone เราโดนธนูไปตีไปรอบหนึ่ง ผมก็ใช้ Fisherman ตามหลัง RG ไปนะ แล้วเราก็ใช้ Skeleton King กับ Mother Witch แต่ว่าเขาใช้ Miner มาดัก Mother Witch เรานะ แต่ว่าดักคนละทางกัน ทำให้เขาพลาดไปนะ แล้วผมก็ใช้ King Ability แล้วก็ Zappy นะ เกมนี้ก็ชนะไปด้วยการบุกแบบรอบเดียวจบเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ